เพื่อนๆวันนี้ก็เดี๋ยวมาตัดปักก็เดินกายเลยมาเล่งก่อน นี่คือมาเล่ง เขาก็กิน ปักนี่ร่องรอยการกินของเขา นี่คือร่องรอยการกิน แต่ฤดูกาลนี้มันก็ไม่มาก นี่ยังมีอีกตัวนึง นี่มีอีกตัวนึง กินเลย ก็นี่ก็ตัดปักไป ทำกับข้าว ก็ จริงๆก็ต้นเลยแต่ว่าผมว่าตัดก็คือมันก็สะดวกไปอีกแบบนึง เดี๋ยวผมก็ก่อยดึงรากมันแล้วก็ปลูกไหม นี่มาเร่งแต่กิน ก็คือกระประมาณมันกินไปเพราะว่าปักมันต้นใหญ่แล้วมันก็ ไม่เปลือถือว่าแบ่งปันกัน ก็มีต้นใหญ่มั่งต้นเล็กมั่งก็อันนี้กลับน้ำ เดี๋ยวก็ตัดต้นใหญ่ตัดส่งต้น คือปักตัวนี้ถ้าว่า ใส่ตามอาหารใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยไปเลยมันก็อย่างง่ายไปมากเลยแต่ก็กินไปได้เรื่อยๆนี่มันเร่ง การทำรับเปลี่ยนไม่แต่ว่าเพิ่งเจอกันก็คือ กระทั่งนี้ผมได้ออกแบบและก็ประดิษฐ์ ก็คือประหยัดน้ำประหยัดสารอาหาร ปลูกตัวแตงได้มันมีแต่ไส้สำหรับปลูกตัวแตง ตัวนี้อายุการใช้งานก็ประมาณ3 ปีแล้ว3 ปีก็ ถือว่า ไม่มีก็บกพร่องนี่ก็เลยหลักปัก ก็ให้เพื่อนๆก็มาเลยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ผมก็ ใกล้วิธีการประดิษฐ์กระทั่งครับประหยัดน้ำ คือความเป็นไปได้ก็ ให้เพื่อนๆเข้ามาเลย ก็ให้เพื่อนสนับสนุนในเรื่องนี้ ก็โดยตั้งใจก็ต้องการให้การผลิตนี้กระจายทั่วประเทศไทย คือว่าตุกปากของไทย สามารถผลิตกาค่ายได้โดย ค่ายวิธีการผลิตก็คือผมเปิดบัญชี เพื่อนๆก็โอนเข้าบัญชีผม100 บาทก็สามารถผลิตกาค่ายได้ทั่วไทย ก็สำหรับคลิปนี้ เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับเดี๋ยวก็ไปเลยอีกกระตั้งหนึ่ง ตอนนี้อะไรตัวนี้นี่กันเลย นี่ผมก็ยืนยันเพื่อว่า กระทั่งประหยัดน้ำได้พ้นจริง เลยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ <coughs> นะครับ สวัสดีครับ